หน่วยงานความมั่นคงยังคงติดตามผู้ก่อเหตุที่ลอบวางระเบิดรถยนต์ส่วนตัวของทหารพรานในพื้นที่อำเภอสุไหงปาดีจังหวัดนราธิวาสเมื่อวานนี้ขณะที่พาครอบครัวไปธุระนอกบ้านเหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนค่ะขณะที่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเกิดเหตุลอบวางระเบิดทหารพรานในพื้นที่อำเภอระแงะขณะที่เดินลาดตระเวนเส้นทางทำให้ทหารได้รับบาดเจ็บสองนาย ตำรวจชุดเก็บกู้วัตถุระเบิดหน่วยปฏิบัติการพิเศษจังหวัดนราธิวาสและเจ้าหน้าที่ อี โอ ดี ชุดอโนไทยเปิดเครื่องรบกวนสัญญาณโทรศัพท์มือถือและวิทยุสื่อสารพร้อมกับใช้เครื่องตรวจจับวัตถุโลหะและสุนัขสงครามดมกลิ่นเข้าเคลียร์พื้นที่ถนนในหมู่บ้านตำบลบาโงสโตะอำเภอระแงะจังหวัดนราธิวาสระหว่างเข้าเก็บหลักฐาน หลังจากเกิดเหตุลอบวางระเบิดทหารพรานเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาเป็นเหตุให้ทหารพรานได้รับบาดเจ็บสองนาย ที่เกิดเหตุพบหลุมลึกประมาณหนึ่งฟุตกว้างสองฟุตและเศษซากชิ้นส่วนระเบิดแสวงเครื่องซึ่งถูกประกอบใส่ไว้ในท่อแป๊บเหล็กทรงกลมหนักประมาณสิบกิโลกรัมจุดชนวนด้วยรีโมทคอนโทรลกระจายเกลื่อนเต็มพื้น เหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นขณะที่ทหารพรานกองร้อยทหารพรานที่ สี่ห้าหนึ่งหก จำนวนหกนายเดินลาดตระเวนเพื่อรักษาความปลอดภัยให้กับทหารชุดสันติสุขและกองอาสารักษาดินแดนจำนวนสิบสามนายซึ่งมาทำกิจกรรมในพื้นที่ แต่เมื่อทหารชุดดังกล่าวเดินมาถึงบริเวณจุดเกิดเหตุเกิดระเบิดขึ้นเป็นเหตุให้ทหารพรานศักดิ์ชัยไกรแสงสิทธิ์และทหารพรานอนุสรณ์โนรีได้รับบาดเจ็บถูกส่งตัวไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์ ขณะเดียวกันฝ่ายความมั่นคงอยู่ระหว่างการติดตามผู้ก่อเหตุลอบวางระเบิดรถยนต์ส่วนตัวของอาสาสมัครทหารพรานมาซีดยูโซะทหารสังกัดกองร้อยทหารพรานที่ สี่สิบแปด ตำบลปะลุรู อำเภอสุไหงปาดี จังหวัดนราธิวาส เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนเมื่อวานนี้ โดยเหตุการณ์เกิดขึ้นขณะที่ทหารพรานมาซีดพาครอบครัวไปทำธุระนอกบ้าน เหตุลอบวางระเบิดที่เกิดขึ้นรายวันทำให้เจ้าหน้าที่ประเมินว่าฝ่ายตรงข้ามมีเป้าหมายเพื่อต้องการสังหารเจ้าหน้าที่ มีรายงานจากหน่วยงานความมั่นคงระบุว่าสมาชิกผู้ก่อเหตุรุนแรงกลุ่ม บี อาร์ เอ็น จำนวนสี่คนซึ่งผ่านการฝึกสู้รบแบบหน่วยคอมมานโดจากประเทศเพื่อนบ้านได้ลักลอบเดินทางเข้าประเทศไทยเพื่อเตรียมก่อเหตุในพื้นที่จังหวัดชายแดนใต้